สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้ยุ้ยจะมาแต่งลุคนี้นะคะ ซึ่งเป็นลุคแบบ Rabbit Eyes Makeup นะคะ ซึ่งเป็นการแต่งหน้าแบบคล้ายๆตากระต่ายอะค่ะ ใต้ตาจะเป็นแดงๆ ทำให้ตาเราดูอ่อนโยน แล้วก็ดูน่าทะนุถนอมมากๆนะคะ เป็นเทรนด์ญี่ปุ่นตอนนี้เลย มาเริ่มแต่งกันเลยค่ะ หน้าสดเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ยุ้ยจะใช้งานผิวด้วย Your Skin Perfect บี บี Dation ตัวนี้นะคะ เป็นสี Vanilla Base นะคะ ซึ่งวันนี้พิเศษหน่อยยุ้ยจะผสมด้วยสี Caramel Base ซึ่งเป็นสีที่เข้มกว่านะคะ เมื่อเทียบกันเป็นสีประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็น บี บี ครีมที่เลิศมากๆนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็พร้อมสารบำรุงสารกันแดด ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แถมสามารถกันรังสีความร้อน เช่นอินฟราเรดได้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวอินฟราเรดเนี่ยทำร้ายผิวนะคะ มากกว่าแสงแดดถึง สอง เท่าเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เลิศมากๆเลย จะเห็นได้จากในคลิปเลยนะคะ พอลงไปกับผิวเนี่ย กลืนเข้าไปกับผิวเลยค่ะ แล้วก็ได้ผิวแบบลุควาว glow นะคะ แต่ว่าไม่มันตัวนี้ยุ้ยทดสอบมาแล้วนะคะ ระหว่างวันไม่ว่าจะออกแดดหรือว่าออกที่ที่ร้อนๆมากๆนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ไหลไม่เยิ้ม แล้วแถมไม่ drop ระหว่างวันนะคะ เลิศมากๆจริงๆ ช่วงนี้นอนน้อยนะคะ ต้องกลบใต้ตานิดนึงนะคะ ยุ้ยใช้ตัว Your Skin Perfect บี บี Dation นะคะ สี Vanilla Base นะคะ กดที่ใต้ตา จากนั้นใช้ฟองน้ำกด แล้วก็เบลนๆให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ผิวประมาณนี้นะคะ วาวโกลเหมือนสาวเกาหลีเลย แต่ว่าตัวสิวของยุ้ยยังไม่ปกปิดนะคะ ยุ้ยใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นของ Eucerin นะคะ ตัวนี้จะมียารักษาสิวในตัวค่ะ กลบมิดเลย จากนั้นมาเติมสีสันที่แก้มนะคะ ยุ้ยใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นครีม blush stick ของ Dior นะคะ ตัวนี้เป็น Limited Edition ยุ้ยจะลงบริเวณใต้ตานะคะ ให้ใกล้กับตามากที่สุดตรงปลายหางตา แต่ว่าอย่าให้เกินกลางตามานะคะ จากนั้นใช้นิ้วเบนๆกดๆค่ะ ตัวนี้เป็นสีแบบ Baby Pink นะคะ จะทำให้เราดูหน้าเด็กหน้าใสนะคะ
Lift your open hand, strike out the banners and made a five five step, silver moon
เรียบร้อยค่ะ ก็ได้แก้มสีประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะยุ้ยจะมาเซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นไม่ผสมรองพื้นนะคะ ตัวนี้เป็นของ Chanel ตัวที่ยุ้ย love มากๆ แล้วก็ใช้มาตลอดนะคะ ไม่นับกระปุกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Chanel Universally ค่ะ ยุ้ยใช้เบอร์ สองศูนย์นะคะ เซตด้วยแป้งเสร็จแล้วมาแต่งตากันนะคะ วันนี้ยุ้ยจะใช้ตัว primer ที่ตาค่ะ เพราะว่าสีบนตาเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนนะคะ ตัวนี้เป็น primer ของ Paul and Joe ค่ะ ซึ่งหาซื้อยากนิดนึงนะ ตัวนี้ยุ้ยซื้อมาจากญี่ปุ่น ยุ้ยจะแต้มไปอย่างนี้นะคะ แล้วอีกอย่างเป็นเคล็ดลับของคนที่หนังตามันเหมือนยุ้ยนะคะ ที่อยากทำ Dolly Eye ให้ติดทนนะคะ ยุ้ยจะใช้ตัว Eye Primer นะคะ แต้มไปบริเวณหัวตาด้านล่างนะคะ บริเวณที่เราจะทาสีวิงวิงขาวๆเป็น Dolly Eye นะคะ จากนั้นนะคะระหว่างรอ Eye Primer เซตตัวนะคะ ยุ้ยจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ ตัวนี้ยุ้ยใช้ของ L'Oreal ตัวเดิมค่ะ เป็นสีเข้มนะคะ ยุ้ยก็จะเขียนตามรูปคิ้วยุ้ยเลยนะคะ
Make the fire fire stand, silver moon sparkling.
เมื่อเขียนด้วยดินสอเสร็จนะคะ ยุ้ยจะปัดมัสคาร่าคิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นของ Majolica Majorca ค่ะ ตัวเดิมเลย ตัวโปรดของยุ้ยเลยนะคะ จากนั้นมาเริ่มแต่งเปลือกตากันนะคะ ยุ้ยจะใช้ Eye Blade อีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปัดแก้มสีชมพูเมื่อกี้นะคะ คือมาแต้มสีชมพูนะคะ บนเปลือกตาแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย จากนั้นมาลงสีชมพูแบบฝุ่นนะคะ ยุ้ยจะ adapt จากสีปัดแก้มนะคะ ยุ้ยจะลงสีชมพูเข้มๆตัวนี้นะคะ ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ โดยที่ใช้มือค่ะ ลงแบบนี้เลย ลงที่เปลือกตาด้านบนแล้วอย่าลืมลงที่ปลายหางตาด้านล่างด้วยนะคะ เห็นป่ะเอ่ยวิธีนี้นะคะ ทำให้สีชมพูออกมาสดมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ ยุ้ยจะใช้ palette ของ Dior ค่ะ เป็นสี palette แบบชมพูอมม่วงๆนะคะ ตัวนี้ยุ้ยจะใช้ตัวสีชมพูอ่อนๆนะคะ ทาบริเวณพับเปลือกตาชั้นแรกนะคะ โดยที่ตัวนี้นะคะ ทำให้ตาเราดูวิงวิงเวลากระพริบตาทำให้ดูมีมิตินะคะ ดูสดใสน่ารักค่ะ จากนั้นจะใช้สีม่วงพลัมๆคล้ายๆเปลือกมังคุดนะคะ ตัวนี้จะใช้จิกหางตาทำให้ตาเราดูมีมิตินะคะ ไม่ดูแบบว่าแบนๆประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่าตายังดูมีมิติไม่พอนะคะ มาคัดเบ้ากันนะคะ ยุ้ยจะใช้สีม่วงใน palette นะคะ เป็นสีที่ tone down ลงมาหน่อยนะคะ ตัวนี้จะมาคัดเบ้าแบบในคลิปเลยค่ะ จากนั้นนะคะจะใช้สีม่วงนะคะ ที่เป็นเนื้อ matte อยู่ตรงกลางนะคะ จะมาลงที่ปลายหางตาด้านล่างนะคะ เพื่อให้ดูแบบฐานขนตาหนานะคะ จากนั้นจะใช้สีขาวนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆ จะทำให้ตาเราดูเนี่ยสว่างสดใส แล้วก็ดูแบบว่าเหมือนตาเปิดนะคะ พักผ่อนเพียงพอ อือฮึโอเค ตาเรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกว่ายังชมพูไม่พอนะคะ ยุ้ยจะใช้ตัวปัดแก้มนะคะ โดยใช้สีนี้นะคะ มาคัดเบ้าเพิ่มค่ะ เพื่อให้ดูตาแบบเป็นสีชมพูนะคะ ให้ดูแบบเป็นตากระต่ายมากที่สุดเลยค่ะ ตัวนี้จะใช้คัดเบ้านะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ลงที่บริเวณปลายหางตาด้านล่างนะคะ ให้ดูตาแบบแดงๆนะคะ จากนั้นนะคะ ยุ้ยจะใช้ตัวสีสว่างที่สุดนะคะ มาไฮไลท์บริเวณโหนกคิ้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสีชมพูที่อ่อนมากๆนะคะ แล้วก็มีลักษณะเป็นแบบ shimmer น้อยๆ น้อยๆ มากๆเลยนะคะ จากนั้นมาเขียนอายไลเนอร์ค่ะ ยุ้ยใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นคอซุกสีน้ำตาลค่ะ เขียนใน inner liner นะคะ จากนั้นนะคะ มาเขียนอายไลเนอร์กัน ยุ้ยใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นของ Kiss Me Heroine Made นะคะ ตัวนี้เลิศมากๆ ยุ้ยชอบมากๆ ทนน้ำทนเหงื่อนะคะ ไม่ไหลแล้วก็ไม่เลอะเลยค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าที่ไทยขายที่ไหนนะคะ แต่ว่าตัวนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นค่ะ
Up on this hanging Bring, bring.
เส้นอายไลเนอร์ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่เขียนชี้ขึ้นไปนะคะ เพราะทำให้ตาเราดุนะคะ ยุ้ยก็จะเขียนตกๆลงมาทำให้ตาเราดูแบบอ่อนโยน เป็นผู้หญิงใจดี เป็นผู้หญิงแบบหวานๆนะคะ
Beneath the milky twilight, let me.
เรียบร้อยค่ะ มาสร้างฐานขนตาเหมือนเดิมนะคะ ยุ้ยจะใช้ตัวสีเข้มที่สุดคล้ายๆเปลือกมังคุดนะคะ สร้างฐานขนตาด้านล่างนะคะ ให้ connect กับตัวอายไลเนอร์ที่ตกลงมานะคะ ได้ลุคประมาณนี้ จากนั้นมาปัดแก้มกันตัวนี้เป็นของ Paul and Joe ค่ะ เป็นตัวที่แบบตัวนี้เป็น favorite ของยุ้ยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูแบบ baby pink มากๆ ยุ้ยจะใช้ปัดตัวสีเข้มนะคะ ปัดบริเวณหางตา แล้วก็ขึ้นไปที่ขมับเล็กน้อยนะคะ ทั้งสองข้างเลย การปัดแก้มวิธีนี้นะคะ จะทำให้เราดูหน้าเด็กหน้าแบบลิฟต์ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าปัดไม่ดีผิดตำแหน่งจะทำให้ดูแบบหน้าป่วยนะคะ ยุ้ยรู้สึกว่าสีชมพูเนี่ยยังแดงไม่พอนะคะ ยุ้ยก็จะใช้ตัวปัดแก้มของ Jill Stuart นะคะ โดยใช้สีที่เข้มที่สุดนะคะ มาย้ำบริเวณปลายหางตาเล็กน้อยนะคะ ต่อมามาดัดขนตากันค่ะ วันนี้นะคะ ยุ้ยจะใช้มาสคาร่าตัวเดิมค่ะ เป็น Majolica Majorca Lash King นะคะ ตัวนี้เลย ชอบมากๆ ลักษณะของมันนะคะ เป็นขนแปรงธรรมดาค่ะ แต่ว่าเป็นขนไฟเบอร์ แล้วก็ตัวน้ำของมาสคาร่านะคะ ไม่เยิ้มไม่ไหลค่ะ ค่ะ มาค่ะมาทาปากกันก่อนนะคะ วันนี้ใช้สองตัวนี้ผสมกันค่ะ เป็นลิปของ Estee นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อ matte เป็นสีแบบนีออนมากๆนะคะ ชมพูนีออนสะท้อนแสงสุดๆเลย ตัวนี้คล้ายๆ tint นะคะ ให้ดูแอบตลกนิดนึงนะ แต่ว่ายังไม่เสร็จ ต่อมานะคะจะทาทับด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น วาย เอส แอล Kiss and Blush นะคะ ตัวนี้เป็น เอ่อ เหมือนเป็นเบอร์เจ็ดนะคะ ยุ้ยจะทาบริเวณด้านนอกขอบปากนะคะ ค่อยๆบรรจงทาให้เนียนนะคะ จากนั้นนะคะ ทาอย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องเอามือ blend ด้วย วิธีนี้นะคะ ทำให้ลิปเนี่ยกลืนเข้าไปกับผิวปากนะคะ แล้วก็ติดทนนานด้วยค่ะ ต่อมานะคะ มา shading หน้ากันนะคะ จะลุคญี่ปุ่นเนี่ย จะหน้าบานหน้าแป้นไม่ได้นะคะ อันนี้ยุ้ยก็จะใช้ตัวเดิมค่ะ เป็นของ Bobbi Brown นะคะ เลิศมากๆ shading บริเวณกรอบหน้านะคะ จากนั้นมาสร้างสันจมูกนะคะ เพื่อให้หน้าดูมีมิตินะคะ มามาทำหน้า wow glow กันนะคะ ตัวนี้ใช้ตัวเดิมค่ะ เป็นของ Chanel ตัวนี้ฮิตแพนแล้วเห็นไหมเอ่ย ใช้ตัวเดียวนะคะ ชอบมากๆเลย ยุ้ยจะไฮไลท์บริเวณโหนกแก้มนะคะ สองข้างนะคะ แล้วก็บริเวณสันจมูกปลายจมูกนะคะ ทำให้จมูกเนี่ยเป็นรูปหยดน้ำนะคะ แล้วก็บริเวณกระจับปากด้านบน แล้วก็บริเวณคางนิดหน่อยนะคะ ทำให้หน้าดูแบบ wow glow นะคะ ดูสุขภาพดีมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลุคนี้นะคะ เป็นลุคแบบว่า Rabbit Eye นะคะ ตากระต่ายทำให้เราดูเป็นผู้หญิงแบบหวานๆ น่ารักนะคะ คิดว่าจะชอบลุคนี้นะคะ ยังไงขอบคุณมากที่ตามชมค่ะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย